สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกุมทุกท่านคะดาวพระอาทิตย์จะย้ายรอบนี้จะส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีกุมพอสมควรนะคะดีเรื่องอะไรบ้างบอกได้เลยนะคะว่า3เรื่องเด่นกว่าเดิมดีกว่าเดิมแน่นอนค่ะแล้วดียังไงต้องระมัดระวังอะไรหรือไม่มารับฟังกันได้เลยนะคะดาวพระอาทิตย์ย้ายในวันที่17ตุลาคมถึงวันที่17พฤศจิกายน 2568 และการที่ดาวพระอาทิตย์ย้ายรอบนี้นะคะจะย้ายมาเป็นสุภะกับชาวลัคนาราศีกุมจะเกี่ยวพันเรื่องความรัก การงานการเงินนะคะและที่สำคัญนะบอกได้เลยนะคำพูดคำจาโดดเด่นมากๆเพราะว่าดาวพระพุธก็ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ดาวพระพุธอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับ ดาวพระอาทิตย์นั่นเองค่ะและ2ดาวนี้นะคะถ้าอยู่คู่กันบอกได้เลยนะคะว่าโอ้โห จะมีเรื่องราวที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นนะคะมีเรื่องดีๆเข้ามาแน่นอนมาไวโดยที่ท่านนั้นตั้งรับไม่ทันกันเลยทีเดียวค่ะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะคะค่อนข้างที่จะโดดเด่นพอสมควรหรือแม้แต่ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดเซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนทำงานกับคนทางไกลกับชาวต่างชาติต่างภาษาบอกได้เลยนะคะว่าหลังจากที่ดาวพระอาทิตย์ย้ายรอบนี้นะคะงานของท่านจะลื่นไหลมากขึ้นงานดีขึ้นค่ะและท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาทำงานที่ยากๆงานหนักงานเหนื่อยงานที่คนอื่นไม่อยากจะทำนะคะทุบทำลายรับเหมาต่อเติมรับซ่อม service โอ้โหให้ท่านลองสังเกตดูก็ได้นะคะว่าเอ๊ะทำไมงานของท่านนั้นดีกว่าเดิมแบบดีจนท่านนั้นคาดไม่ถึงอะนะคะถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากบอกได้เลยนะคะว่าเหนื่อยมากเพราะว่าดาวพระพุธจะย้ายไปย้ายมานะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็จะเกี่ยวพันกับโชคลาภของท่านอยู่ดีค่ะดาวพระพุธจะย้ายมา ดาวพระพุธอยู่ในตำแหน่งสุภะนะคะย้ายออกไปเป็นกัมมะการงานแต่ก็จะกลับมาอยู่ในสุภะอีกอยู่ดีนะคะนั่นก็หมายความว่าถ้าท่านนะคะอยากจะทำอะไรก็ตามลงมือทำได้เลยนะคะโดยเฉพาะ งานเก่าๆเดิมๆที่ท่านทำเอาไว้ค้างคาอยู่นะคะยังทำไม่แล้วเสร็จนำกลับมาทำให้แล้วเสร็จในช่วงระยะเวลานี้นะเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นจะส่งผลดีกับตัวท่านนะคะบางท่านนี่ก็การงานที่มีปัญหายังไม่ได้แก้ไขก็แก้ไขนะคะเพราะว่าการแก้ไขกับปัญหาในครั้งนี้จะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงจะนำเรื่องราวดีๆมาให้กับท่านบางท่านแก้ไขกับปัญหาด้านการงานสำเร็จได้เงินด้วยเช่นเดียวกันนะคะสิ่งเก่าๆเดิมๆอะไรก็ตามที่ทำเอาไว้นะคะผลคือคุณงามความดีที่ท่านเคยทำเอาไว้จะส่งผลดีกับตัวท่านในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ย้ายครั้งนี้นั่นเองค่ะดาวพระอาทิตย์ย้ายครั้งนี้นะคะค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะและที่สำคัญนะคะ ดาวพระอังคารย้ายในวันที่ 16 ตุลาคมเป็นเกษตราธิบดีและได้2ตำแหน่งก็คือว่าเทวีโชคด้วยนะคะในช่วงระยะเวลานี้หลายสิ่งหลายอย่างจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกุมภ์โดยที่ท่านนั้นคาดไม่ถึงนะคะไม่คิดไม่ฝันว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะเตรียมตัวรับมือให้ดีๆนะหลังจากวันที่ 17 ตุลาคมเป็นต้นไปท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะงานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายท่านงานจะยากขึ้นหนักขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าท่านจะได้รับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปนะคะบางท่านก็ต้องทำงานหนักขึ้นรับผิดชอบทั้งงานของตัวเองรับผิดชอบงานนอกนะคะงานที่งอกเพิ่มเข้ามา งานตัวเองก็ต้องทำมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้ท่านทำโดยที่ไม่ทันตั้งตัวมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามานะคะ และ ท่านจะสังเกตได้เลยนะคะว่าหลังจากวันที่ 26 ตุลาคมเป็นต้นไปด้วยนะคะเรื่องราวที่เกี่ยวกับบ้านรถที่ดินครอบครัวของท่านนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้ จะค่อนข้างที่จะยุ่งวุ่นวายนะคะ จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้จ่ายเงินไปกับรถและบ้านทรัพย์สินราคาแพงๆที่ดิน ฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังการใช้จ่ายนะคะเพราะว่าดาวพระอาทิตย์ย้ายรอบนี้อยู่คู่กับดาวพระพุธจะส่งผลดีในเรื่องการพูดคุยการแก้ไขปัญหาการติดต่อผู้คนการยื่นเอกสารแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ดาวพระอังคาร จะส่งผลกับท่านในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและครอบครัวเพราะว่าดาวพระอังคารเล็งอยู่ในเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีกุมภ์นั่นเองนะคะส่งผลให้อยู่ๆก็มีรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านรถ เพิ่มเข้ามานู่นนี่พังเสียหายนะคะบางท่านก็ต้องซ่อมบ้านซ่อมรถหรืออยู่ๆรถใช้อยู่ดีๆก็มีเหตุการณ์รถมีปัญหารถเสียเข้าอู่ต้องส่งซ่อมบางท่านก็ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มีค่าใช้จ่ายแบบแปลกๆเพิ่มเข้ามาโดยที่ท่านนั้นคาดไม่ถึง ขอเตือนชาวลัคนาราศีกุมภ์นิดนึงนะคะช่วงนี้ท่านเป็นคนที่วาจาโดดเด่นพูดจาเป็นเงินเป็นทองวาจาเรียกทรัพย์แต่สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นอย่าเชื่อในสิ่งที่ได้ยินให้ท่านระมัดระวัง คนหลอกลวงระวังข่าวลวงระวังภาพลวงตานะคะจะตัดสินใจอะไรก็ตามท่านจะต้องมีสติ คิดให้เยอะๆแล้วค่อยตัดสินใจและต่อมาให้ท่านระมัดระวังการพูดคุยการติดต่อจะมีปัญหาเกิดการผิดพลาดเสียหายนะคะคำพูดคำจาของท่านจะต้องหนักแน่นพูดให้คือคำพูดหนักแน่นมีน้ำหนักและพูด ให้ท่านนะคะพูดให้ ชัดเจนเช่นถ้าท่านมีการนัดหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามท่านจะต้องระบุวันเวลาให้ชัดเจน นะคะระวังคนเข้าใจผิดในคำพูดระวัง คนผิดนัดเลื่อนนัด ระวังคำพูดของท่าน จะส่งผลเสียกับตัวท่านในบางเรื่องเช่นท่านสั่งอีกอย่างเขาทำอีกอย่างท่านพูดอีกอย่างเขาแปลเป็นอีกอย่างถ้าค้าขายนะคะท่านพูดโปรโมชั่น5แถม1ต้องซื้ออย่างนั้นร่วมกับสิ่งนี้ถึงจะได้นู่นนี่นั่นนะคะแต่ลูกค้าฟังไม่ชัดเจนนะคะส่งผลให้เกิดความเข้าใจผิดเวลาที่สั่งออเดอร์จากท่านฉะนั้นไม่ว่าท่านจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามพูดให้ชัดเจน ให้รอบคอบในการใช้คำพูดคิดก่อนพูดทุกครั้งนะคะถ้าท่านพูดดีระมัดระวังการใช้คำพูดละเอียดรอบคอบป้องกันคนผิดนัดเลื่อนนัดนะคะสิ่งเหล่านี้ถ้าท่านระมัดระวังดีแล้วก็ถือว่าท่านอยู่เหนือดวงค่ะทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปได้และต่อมานะคะท่านก็จะได้รับผลประโยชน์ดีๆจากการพูดคุยการติดต่อผู้คนดาวพระอาทิตย์ย้ายรอบนี้นะคะ สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังอีกหนึ่งสิ่งก็คือว่าระมัดระวังคู่ครองคนรักนะคะ จะนำปัญหามาให้ ในช่วงระยะเวลานี้หรือว่าอาจจะเป็นคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนก็ได้ นะคะ หรือถ้าท่านจะพูดคุยกับบุคคลเหล่านี้ ให้ท่านค่อยๆพูดค่อยๆคุยพูดจาให้ชัดเจนนะคะพูดให้ละเอียด พูดให้เยอะขึ้นอธิบายให้มากขึ้น และอย่าใช้อารมณ์ในการพูดคุยเพื่อป้องกันการมีปัญหาถ้าท่านระวังได้ก็ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะมีปัญหานะแต่ว่าทุกๆปัญหาท่านจะแก้ไขได้มันจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆไม่ใหญ่โตบานปลายนั่นเองนะคะการที่เรารู้ดวงล่วงหน้าว่าเราจะต้องระมัดระวังคำพูดระวังข่าว ลวงระวังภาพลวงตานะคะระวังสิ่งที่เห็นท่านจะต้องไม่เชื่อเรื่องราวเหล่านี้ไม่หูเบาเชื่อคนง่ายนะคะถ้าท่านรู้ดวงล่วงหน้าท่านจะได้ระมัดระวังท่านจะมีสติมากขึ้นนี่แหละค่ะคือข้อดีของการดูดวงนั่นเองนะคะฉะนั้นโดยภาพรวมดาวพระอาทิตย์ย้ายรอบนี้นะคะท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการงานมีข่าวดีๆเกิดขึ้นนะคะ อยากทำอะไรทำได้เลยนะคะชาวลัคนาราศีกุมภ์โดยเฉพาะเรื่องการงาน 1 การงาน 2 การเงิน 3 การใช้คำพูดนะคะแถมอีกหนึ่งเรื่องก็คือว่า4ระมัดระวัง คนที่เกี่ยวข้องกับตัวท่านนะคะ ระวังคู่ครองคนรักเพศตรงข้าม เพื่อนต่างเพศนี่ราคาหรือแม้แต่บุคคลต่างๆคู่ค้าคู่สัญญาเพื่อนด้วยนะคะ ระวังคนเข้าใจผิดในคำพูดของท่านแค่นี้เองค่ะ4เรื่องนะแต่ว่าการงานการเงินการพูดคุยถือว่าจะนำโชคลาภนำสิ่งดีๆมาให้กับท่านนะคะ มีข่าวดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้แต่ในข่าวดีก็ให้ท่านระมัดระวังรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านรถและครอบครัว หรือว่าญาติพี่น้องคนรอบข้างอาจจะเป็นบุตรหลานก็ได้นะคะรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ราคาจะเพิ่มขึ้นฉะนั้นนะคะจะต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างได้ไหมในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็มีโอกาสได้มานะคะคำว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโอกาสได้มา หลายๆท่านจะมีเหตุการณ์ท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะด้วยนะคะในช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ว่าได้ไม่มากและไม่ได้กันทุกคน นะคะสิ่งที่ท่านจะได้มาก็คือในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้นจะมีเหตุคาดไม่ถึงแต่จะเป็นเรื่องราวดีๆนะคะเพราะว่าดาวพระเกตเองก็จะส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีกุมภ์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเป็นอันว่าดาวพระอาทิตย์ย้ายรอบนี้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ ท่านจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแน่นอน3เรื่องจะเกี่ยวพันกับเรื่องอะไรเท่านั้นเองนะคะขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าประมาทและอยากทำอะไรทำได้เลยนะคะถ้ามีปัญหาให้รีบแก้ไขเพราะท่านจะประสบความสำเร็จและท่านจะได้ รับบางสิ่งบางอย่างได้รับสิ่งดีๆจากการแก้ไขปัญหาด้วยเช่นเดียวกันค่ะพระอาทิตย์ก็คือความเจิดจรัสนะคะท่านจะมีชื่อเสียงท่านจะโดดเด่นไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ